สวัสดีค่ะ ขออนุญาตมาสรุปให้จบนะคะทุกคนขออภัยจริงๆที่แบบว่า Live มันหลุดไปอีกแล้วนะคะ มาอันสุดท้ายอ่ะขอไล่แล้วกันเผื่อใครเพิ่งมาเปิด Live นี้ดูนะคะ ก็เราสรุปเรื่องของ subject and verb agreement นะคะ วันนี้เราเรียนกฎหลักๆไปทั้งหมด 4 ข้อนะคะ ที่ข้อสอบชอบเอาไปออกบ่อยมากๆ แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยมากๆนะคะ กฎข้อที่ 1 เลยก็คือเรื่องของ a number of กับ the number of นะคะ เราสามารถทั้งคู่เนี่ยเราสามารถใช้กับ noun พหูพจน์นะนามนับได้พหูพจน์เท่านั้นนะคะ แต่มีความต่างก็คือถ้าเราใช้ a number of เนาะเราจะใช้กับ verb พหูพจน์นะคะ เพราะว่าเจ้าตัว a number of เองนะคะ มันจะแปลว่าจำนวนมากนะคะจำนวนมากเนาะ ส่วน the number of เนี่ยมันจะแปลว่าจำนวนของนะ เราแปลภาษาไทยตามนี้ได้เลยนะได้เลยนะคะ โอเคนะ อันนี้คือความต่างนะคะ ต่อมาค่ะ เรื่องของ either กับ neither นะคะ ปกติแล้วอันนี้ในข้อสอบเขาจะวัดอยู่ 2 อย่าง ก็คือ 1 เลยคือเขาจะวัดว่าเรารู้หรือเปล่าว่า เฮ้ย you either เนี่ยมันต้องใช้กับ or เสมอนะ เป็นคำคู่เขาเรียกคำคู่กันนะ ส่วน neither ก็จะใช้กับ nor เสมอนะคะ ทีนี้เขาอาจจะวัดอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ นอกจากวัดเรื่องคำคู่แล้วเขาจะวัดว่ารู้หรือเปล่าว่า verb หรือกริยาเนี่ยจะต้องผันตามประธานตัวไหนนะคะ เพราะว่าเจ้า either or กับ neither nor เนี่ยเขาจะเชื่อมประธาน 2 ตัวเข้าด้วยกันเนาะ ซึ่ง verb เนี่ยก็จะผันตามประธานตัวที่ 2 โอเคนะคะ ทุกคนจำสิ่งนี้ไว้เลยนะ อันนี้สรุปให้เลยนะคะ ต่อมาอีกโครงสร้างหนึ่งที่ออกสอบบ่อยมากๆ ก็คือโครงสร้างเป็น noun ตามด้วย of และ noun นะ noun ตามด้วย of และ noun นะคะ ก็ให้จำไว้เลยว่า verb จะผันตามคำนามตัวหน้าสุดเท่านั้นนะคะ ซึ่งอันนี้มันก็จะลิงก์ไปที่กฎอีกข้อหนึ่งอะเป็นข้อ 3.1 แล้วนะ 3.1 นะคะ ก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นมีการใช้คำนามนะเป็นประธานนะคะ และตามมาด้วยบุพบทวลีนะคะ ซึ่ง of เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในบุพบทเนาะ บุพบทวลีนั่นเองนะคะ verb ก็จะผันตามอะไร ผันตาม noun ตัวหน้าสุดนะคะ ไม่ต้องไปแคร์บุพบทวลีนั่นเองนะคะ เหมือนกันนะ หลักการเดียวกันนะคะ สุดท้ายค่ะ คือโครงสร้างเรื่องของ อ่ะเดี๋ยวขอโยกลงมาข้างล่างนะคะ พวก either of the ต่างๆนะคะ คือถ้าเราเจอ one นะคะ either เนาะ แล้วก็ neither นะคะ ตามด้วย of the นะ of the นะคะ จะตามด้วยคำนามพหูพจน์ค่ะ เนาะ ส่วน verb ที่ตามมาจะเป็น verb เอกพจน์นั่นเองนะคะอ่ะโครงสร้างประมาณนี้เลยนะคะทำไมถึงเป็น verb เอกพจน์นะ ก็ง่ายๆเลยเขาผันตามอีเจ้าเนี่ย นะผันตามอีเจ้าตัวหน้าสุดนั่นเองนะคะ ซึ่งพวกเนี้ยก็ถือว่าเป็นการใช้งานแบบเอกพจน์เสมอนั่นเองนะคะ โอเค จริงๆสรุปมาสรุปให้เท่านี้แหละนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้แบบไอ้เจ้าชีตตัวเนี้ยแบบฝึกหัดนะคะ มาลองจดลองทำไปด้วยกันก็ inbox มาได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้แอบฝากคอร์สไว้นิดนึงนะ ถ้าใครอยากจะเรียนละเอียดมากกว่านี้ทำโจทย์เยอะๆกว่านี้นะคะ มีฝึกเขียนฝึกแปลด้วยไม่ใช่แค่ choice แบบนี้เท่านั้นนะคะ ก็สามารถสมัครมาเรียนได้นะคะ ที่คอร์ส Start with Grammar นั่นเองนะ เป็นคอร์สปูพื้นฐานภาษาอังกฤษที่ตั้งใจทำให้แบบเป็นคอร์สที่เราสามารถนำไปต่อยอดในทักษะอื่นๆได้นะคะ ก็คือใครที่แบบเรียนภาษาอังกฤษไปแล้วลืม หรือว่าแบบ กำลังจะเตรียมตัวสอบแล้วไม่เหมือนพื้นฐานมันไม่ได้เลยจริงๆ ก็มาทวนในคอร์สนี้ก่อนได้นะคะ ซึ่งจะมีการอธิบายผ่านวิดีโอละเอียดมากทั้งหมด 123 คลิป แต่ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยฉันต้องเรียนกี่ปีถึงจะจบนะคะ คือ 123 คลิปเนี่ยมันจะเป็นการอธิบายละเอียดนะ มันจะเป็นการละเอียดอธิบายละเอียดแบบตามหัวข้อเลย อย่างเช่นแบบทำไมอันนี้ใช้ verb to do ทำไมอันนี้ใช้ verb to have อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าจะเป็นการอธิบาย tense ที่แยก ตามการใช้งานแบบเป๊ะๆเลยวิดีโอมันก็เลยมีจำนวนเยอะนิดนึง คืออยากให้ทุกคนแบบคุ้มสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็มีแบบฝึกหัดให้ทำกว่า 950 ข้อ ก็คือมีทุกรูปแบบแหละ ทั้งแบบกากบาทนะคะ มีฝึกเขียนฝึกแปลด้วย เพราะว่าเราเรียนไปก็ไม่อยากจะให้ไปแบบกากบาทอย่างเดียว เพราะในชีวิตจริงเราไม่ได้ไปกากบาทใส่หน้าใครถูกไหม เราจะต้องไปฝึกเขียนแล้วก็ฝึกแปลฝึกพูดให้ได้นั่นเองนะคะ สุดท้ายก็คือจะแถมนี้ค่ะนะคะ จะมีการแถมหนังสือเรียนกว่า 300 หน้านี่อยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ300 กว่าหน้า ขอขายของนิดนึงนะคะทุกคน แล้วก็มีชีตเรียนนะชีตไม่ใช่ชีตเรียนชีตคำศัพท์กว่า 600 คำ ซึ่งเป็นการรวมคำศัพท์ทุกหมวดที่ออกสอบบ่อยนะคะ ก็แถมให้ฟรีไปเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะก็สมัครมาเรียนกันได้นะคะ ทุกคนคอร์สนี้ขิมตั้งใจทำให้มันเป็นแบบ มีความเป็นลำดับการเรียนที่มันเรียนแล้วมันจะต่อเนื่องกันอย่างแท้จริงอ่ะแบบว่าเรียนแล้วไม่งงแน่นอนอะเอาอย่างนี้นะคะ ก็ยังไงลองสมัครมาเรียนกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ลอง Live เรื่องอะไรอีกก็บอกมาได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูแล้วก็ขออภัยในปัญหาไลฟ์ที่ติดติดขัดขัดด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูไลฟ์ก่อนหน้าก็ไปดูได้เลยอีก2ไลฟ์นะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ